โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
หนูไม่ถามเขาว่ายิงกันไหม
เอา เอาอันนี้ เอา เบิก เบิกเรือก่อนเอาไปอัพก่อนเรือหนูจะยิงไม่ได้
ก็นัดเขาไงว่าเดี๋ยวยิงกัน
มันก็ไม่สนุกสิ
โอเค นึกว่าไม่มี
พี่เขาลงมาเร็ว
มาแล้วครับ
และเดี๋ยวเรามีเรือใช่ไหมแล้วเราก็อัพเรือปึ้งแล้วเราก็ยิงปัง
จะยิงยากไหมนี่
ทำไมมันโค้งนานจัง
ถูกที่ไหมนี่
โอ้ก็ลงก็ลงไปอัพเรือก่อน แหวว
ครับที่ไหนเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ ขวามือน่ะ
คลื่นแรงจัง
เล่นร้านกันอยู่ปะเนี่ย
ไหนอ่ะที่อัพ
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยตอนนั้นมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ลองขับวนๆรอบๆดูก็ได้
อ้าว
ฮะ เรือจะคว่ำเหรอ
เรือจะจม
จมสิอยากเห็นมันเป็นยังไงอะ
ไม่เอา พี่เราคอมตรงไหนอ่ะ
เอาท่าเรือไม่ใช่หรอลองไปวนๆดูตรงนั้นไป
ท่าเรือตรงไหน
พี่ขับพี่จะเห็นไหมให้พี่ขับให้ไหมปะ
อ่ะ อ๋อมันต้องเดาปาร์ตี้ก่อนพี่ พี่กระเป๋าอะไร
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ อ๋อเห็นแล้วปะ
ใช่เห็นแล้วว่าหนูขับเอง
หญิงล่างนะ ร้านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปละ
นี่ไงเจอแล้
อันนี้ให้นิชางัดก็ได้
ว
ขาดปะเนี่ยฉันแคสมา
มาสิ
หนูเป็นคนขับพี่เป็นคนยิง
โอ้โห
โอ้ย
พี่
นี่
พี่
หายความจริง
แล้วจ้ะฉันแคร์แล้วฉันตายแต่ฉันไม่มีใครไปรับฉัน
แคสนานแท้
What
ฉันเข้าไม่ได้น่ะ
เอาไง
ฉันเข้าได้
ทำไมทำไง
ต้องพาวไหมนี่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
ศตวรรษหนึ่ง
หรอรู้สึกแบบนั้นหรอนานหรอไม่นานนะแป๊บเดียว
อ่ะ
ก็พี่นั่นแหละแช่งให้เรือหนูคว่ำ
บังคับยังไงเนี่ยพอร์ตหนังพี่ต้องตายแล้วเนี่ย
เอาก็พี่แช่งให้หนูคว่ำอ่ะ
ตีโค้งสวยๆหน่อยสิ
พี่บาวบอกว่าอะไร อยากเห็นว่าเรือคว่ำเป็นยังไง เป็นไงล่ะ เป็นยังไงอ่ะหื
ออกไม่ได้ตั้งใจเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจโว้ย เงี้ย บุญ บุญเอ้ยเพิ่มตีก่อน อันนี้กระบอกอะไรนะ
<coughs> หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
รับเร็ว
ไม่มีขึ้นอ่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะ
ผู้เล่นไม่ได้อยู่ใกล้คุณอ่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะ Let's go
แง่นี่ไง เรากำลังจะอัปเกรดเรือ เอ้า
ว้าแล้วเรือไปไหนแล้ว
แล้วเรือ ฝั่งนี้
เงินลดไหม
รถ
เงินลดไปแล้วเหรอ
วิหนูได้เรือลำใหญ่
ไหน โอ้มีปืนใหญ่ด้วยนี่ไง
ว้าว ว้าว
กดเพิ่มเร็วกดเพิ่มพี่เข้าปาร์ตี้เร็ว
พี่มีปืนด้วย
กดเพิ่มพี่เข้าปาร์ตี้เร็ว
ว้าว
ปาร์ตี้พี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
Let's go
มันบอกไม่สามารถยิงใน safe zone ได้แล้ว
อันนี้มัน safe zone ไงเราต้องออกไป
อ๋ อ วงเขียว
เปิดแผนที่ ค้นหาสมบัติ แหวง พี่ต้องยิงให้โดนนะ
ครับ
ไม่เห็นมีเรือเลย อุ้ย
อู้
กลัว
เสียงอะไรอ่ะ
กลัวแล้ว
น่ากลัว
ปุ้
เที่ยวมันยังอยู่มึงเมื่อกี้กูพูดแต่เหี้ยๆ
ง
มันยังไม่มีคนเลยพี่จะยิงให้เปลืองทำไม
ออกไปแล้ว
ลองดูเฉย
โอ้โหดูดังไกล
ๆหนูไปทางไหนนี่มันอยู่ข้างนี่
มันดูไม่เห็น
มาไหมเช้าบ่ายอ่ะใครมา
หนูโดนเยจนบานมัน
ฮะ
ใครทำ
อีเหี้ยแต่ละอย่าง
ไง
อเดลทำเหรอ
ถามคำถามเหี้ยๆเนาะ
<laughs>
แล้วเราจะเห็นเรือลำอื่นได้ไงอ่ะ
ก็ถามว่าใครทำก็
ไม่น่าเห็นนะดูจากทรงแล้ว
โอ้
ไอ้อะ
โหมันอยู่ไกลมากเลยอ่ะ นี่กว่าเราจะถึง
นั่นน่ะสิ
เป็นพ่อเด็ก
พี่ดูไว้นะเผื่อมีเรือ
ได้พี่ไปอยู่ข้างหน้าดีกว่า รอด้วย
ฮะ
ยอมแพ้ด้วยเหรอ
<laughs>
ถ้าเราลงเรือไปเรามีกฎยอมแพ้ด้วยอะ
ใช่เหรอ ขึ้นมากด F ดิกด F
ขึ้นยากจังอะแป๊บนึงนะ
R กด F กดได้ไหม
แล้วอะ
กด F ได้ไหม
ไม่ได้อะ
ทำยังไงอ่ะ
ป่ะ
พี่ขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วนี่ไง
ไหนอ่ะ พี่เห็นตัวพี่เลย
อยู่ข้าง นี่ไง
ไม่เห็น
เห็นเดี๋ยวพี่ยิงปืนใหญ่ดูปุ้ง
<laughs> หนูไม่เห็นตัวพี่จริงๆ พี่ออกไป
ออกไปไหน
พี่ เออว่ะทำไมหนูไม่เห็นตัวพี่เนี่ย
พี่อยู่ข้างล่างไง
เขา
เห็นยัง
อ้าว เห็นแล้ว
เออพี่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นะ
อ๋อมันมีปืนใหญ่สองอัน
ใช่
เฮ้ยงั้นถ้าเรามีเพื่อนเยอะมันก็ช่วยกันยิงได้ดิ
ถ้ามีสามคนน่ะกำลังดีคนขับคนหนึ่งคนยิงสองคนไง
ใช่ นี่เราไม่มีใครช่วย
อย่าว่าแต่มีใครช่วยเลยมีคนเล่นไหมเนี่ย
หรือเราจะยอมแพ้
นั่นน่ะสิมันไม่มีคนเล่นป่ะเวลาเนี้ย
เรือมันก็แรงกว่าเรืออันก่อนนิดนึงอะ นิดเดียว วิจะถึงจุดหมายแล้ว
เรือมันแรงขึ้นเท่าไหร่
มันร้อยตอนนี้ร้อยหกอะ
ก็แรงเพิ่มมาสิบยี่สิบ
ร้อยหกร้อยหนึ่งเก้าห้าอะไรเงี้ย เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ถ้าถึงจุดที่ขนสมบัติเราก็จะขนมันตอนนั้นปะ ถึงแล้วพี่ พี่วิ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 อะไรเอ่ยพี่เห็นไหม เอ้า มันไปไหนอ่ะ วิ
พูดอะไร
เมื่อกี้มันมีอะไรเอ่ยอ่ะมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้
ออกในกล่องหรือเปล่าเราผ่านกล่องมันมา
หนูก็อยู่ที่กล่องมันไม่ใช่หรอ
ที่พี่ mark อะ ไอ้จุกขาวๆอะ เห็นจุดขาวๆใน map ไหม
หนูเห็นนี่ไง
หรือมันต้อง warp ไป world อื่นหรือเปล่า
แป๊บนึงขอขับวนในนี้ เมื่อกี้มันขึ้นจุดเหลืองเหลือง แล้วเขาให้มาตรงนี้ทำไมอะงง
อาจจะ warp หรือเปล่าพี่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจงงงงเหมือนกัน
แล้วทำอะไรได้อะเนี่ยหนูอยู่ที่กล่องเขาแล้วทำอะไรต่อ
มันเล่นยากเกินจนคนไม่เล่นกันหรือเปล่า งงอ่ะ
อ่าอยู่ตรงจุดแล้ว โอ้พี่เราอยู่ตรงกลางแล้วนะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเอาไงต่อเนี่ย
แล้วมันต้องหาสมบัติปะ
คือกล่องอะไรเอ่ยมันให้ทำอะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ไหนอ่ะ
ก็หนูเป็นคนเจอไม่ใช่หรอ
ใช่หนูเจอเมื่อกี้แต่มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หนูขับเรือผ่าน
มันอยู่ตรงกลางอ่ะ
นี่ก็ตรงกลางไม่ใช่หรอ พี่ขับดีเนี่ยตรงกลางแล้วนะ
ทำไม ทำไมแมปพี่มันอยู่ขอบอ่ะ
เอ้าพี่พี่ขับแปลว่าไม่เหมือนกัน พี่ดูพี่ดู
อ่ะพี่ไปลองขับดูอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมพี่ขับเรือไม่ได้นี่
กด F
เอฟแล้วมันวิ่งออกอ่ะ
อ้าว
จุดพี่มันอยู่ตรงเนี้ย
มีอะไรไหมจุดพี่
เหมือนพี่กำลังโดนเรือหลอกอยู่เลยอะพี่กำลังพยายามจะไปจุดนั้นแม่งก็หนีออกพี่
ฮะ
เนี่ยพี่พยายามจะวนไปจุดนั้นอ่ะ
<laughs> พี่จอดสิแล้วพี่ก็ถอยหลัง อือแล้วก็เข้าไปใหม่ ไม่เห็นมีอะไรเลยปะ
อืมถึงแล้วเนี่ย ดำน้ำไปดูไหม
มันอยู่ใต้น้ำเหรอ เฮ้ยเขาทำให้แบบลงน้ำแล้วขึ้นเรือได้เลยอ่ะ
ว่าเรายอมแพ้เหอะ
อืม
ลงไปไม่เจออะไรเลยเนี่ย
<laughs>
ยอมไหม
อืมยอมก็ได้
ต้องลงน้ำปะ
ไม่ใช่ไม่ต้องลงเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ อ้าว ยอมแพ้ลงน้ำมันก็บอกให้ขึ้นเรือ
หรอ
ใช่พี่กดยอมแพ้ยังไงอ่ะ งง
เดี๋ยวพี่ลองไปดู โดดน้ำดู
อ่ะได้ไหม ได้ไหม
เอ้ากดยอมแพ้มันให้ขึ้นเรือ
เออมันให้กดขึ้นเรือไม่เห็นมียอมแพ้เลย
หรือว่าต้องดำมันลงไปลึกๆหน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวตาย ดำลึกอย่าดำเดี๋ยวตาย อ้าวพี่ว่าออกจากปาร์ตี้ได้ เออว่ะดำลึกๆจริงด้วย กูตายอะเดี๋ยวนั้นอะ ฮะ พี่ว่าของขายหมดเลยวัตถุโบราณอะไรไม่เนี่ย
ฮะ ในในเรือนะ
เออ
อ้าว เวรกรรม มันทำไงอ่ะเราต้องถามคนที่เคยทำปะงงๆอ่ะ
เหมือนเหมือนเมื่อกี้เราได้ของแล้วนะแค่เหมือนแบบเข้าไปตรงนั้นก็ได้ของเลยแล้วเราก็ได้วัตถุโบราณได้ปูได้อะไรมา
เอ้าหรอมันไม่เห็นเด้งพี่อะพี่เลยไม่รู้อ่ะ
ใช่ และเมื่อกี้ตอนที่หนูกดยอมแพ้มันเด้งขึ้นมาว่ามันเสียหมดเลย เพราะว่าเรายอมแพ้
ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ไง ค่อยเล่นตอน peak time น่าจะคนน่าจะพอมีคนไหม
อ๋อมันเป็นของรอบก่อนเหรอทุกคนอ้าว เอ้ยแต่มันก็รวยนะถ้าถ้าทำงานแบบอยู่แต่กับเรืออย่างเดียวทั้งวันทั้งคืนอะ
ในเมือง เมาเรือดิเวียนหัวอะ พูดจริงนะเนี่ย
เอายาแก้เมาเรือไหมคะ
มีด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ พี่ก็กินยาแก้เมาเรือก่อนดีก่อนขึ้นเรือ
ไม่มี
ซื้อสิ ร้านขายยา
ที่นี่มีไหม
ไม่มี